สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับอาร์เซนอลชนะวูลแฮมตัน 2-1 คู่ที่ 2 เบรนท์ฟอร์ดชนะลูตันทาวน์3-1 ครับ คู่ที่ 3 เบิร์นลีย์ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 คู่ที่ 6 นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ให้กับเอเวอร์ตัน 0-1 คู่ที่ 7 นิวคาสเซิลชนะแมนยูไนเต็ด 1-0 ครับ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกครับไบเยิร์นมิวนิกพบกับยูเนียนเบอร์ลิน เลื่อนการแข่งขัน อาร์บีไลป์ซิกชนะไฮเดนเฮน 2-1 ลีกลาลีกาสเปน เรอัลมาดริดชนะกรานาดา 2-0 สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกเป็นของลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับลิเวอร์พูลพบกับฟูแล่ม คู่ที่ 2 ครับบอร์นมัธพบกับแอสตันวิลล่า คู่ที่ 3 เชลซีพบกับไบรตัน คู่ที่ 4 เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับคริสตัลพาเลซ คู่ที่ 5 แมนซิตี้พบกับสเปอร์ ศึกต่อมาเป็นของลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับเซบียาพบกับบียาเรอัล คู่ที่ 2 ครับบาร์เซโลนาพบกับแอตมาดริด ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกเอิงฝรั่งเศส คู่แรกเลออาพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับโอลิมปิกมาร์เซยอพบกับแรน ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือแอดไลน์ @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ